ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับผมก็ก็ไม่สามารถที่ไปฟันธงทุกคนรวมหัวกันนะครับเพราะว่าณเวลานี้มันไม่มีใคร มีหลักฐานอะไรชัดเจนแน่
แต่ในเมื่อมันเคยเกิดเหตุการณ์อาวุโสลำดับสุดท้ายขึ้นมาเป็นผบตรได้ ล่าสุดบิ๊กโจ๊กเป็นผบตรเป็นรองอาวุโสลำดับที่หนึ่งเพราะว่าท่านรองรอยท่านไปสมชแล้วใช่ไหมครับ ในมุมคนที่ต่อท้ายบิ๊กโจ๊กอ่ะอ้าวมันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้นี่ว่าท้ายก็ขึ้นมาแซงได้ มันก็เลยเกิดการที่บิ๊กโจ๊กก็รู้สึกว่าที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกอยากจะเป็นผบตรกันทั้งนั้นในระดับรองผบตรด้วยกันเองเลยกลายเป็นว่านี่ไล่ไปนี่ไม่รู้ว่าใครไม่เป็นศัตรูกับบิ๊กโจ๊กแล้วบ้างนะในระดับรองผบตรอาจจะยกเว้นท่านสราวุธที่ท่านจะเกษียณอายุราชการไม่ได้ต้องมาเป็นแคนดิเดตผบตรคนถัดไปแล้วท่านท่านรองคิดว่ามันเกี่ยวกันไหมกับการที่คนอาจจะเลื่อยขากันเองเพื่อจะข้ามมาได้ในเมื่อมันเคยข้ามมาได้แล้ว
คือเอ่อเรียนอย่างนี้นะครับที่จริงปฐมเหตุในเรื่องนี้ก็น่าจะสันนิษฐานได้นะเวลานี้ก็เป็นความขัดแย้งระหว่าง ท่านรองสุเชษฐ์กับท่านผบ.ต่อศักดิ์โดยข้อเท็จจริงที่ผ่านมานะครับแล้วเราก็ไม่มีใครคาดคิดนะครับว่าจะรุนแรงมาจนถึงขนาด เอ่อเรียกทั้งสองท่านเนี่ยไปช่วยราชการแล้วก็มีประเด็นการกล่าวหามีการดำเนินคดีมาจนถึงวันนี้นะครับ แต่เมื่อพอข้อเท็จจริงเนี่ยมันมา ถูกโยงซึ่งจริงเนี่ยผมก็เรียนมาโดยตลอดว่าไอ้เรื่องขั้นตอนการกล่าวหาการดำเนินการในส่วนหนึ่ง ส่วนเรื่องการแต่งตั้งผบเนี่ยอีกส่วนหนึ่งเพราะตอนนั้นมันยังมีเวลาแม้ขณะนี้ยังอีก หกเจ็ด เดือนแต่ตอนนี้เงื่อนเวลาเนี่ยเป็นข้อจำกัดของท่านรองสุรเชษฐ์แล้วเพราะดูแล้วไอ้คดีวินัยคดีอาญาเนี่ยมันคงจะไม่เสร็จสิ้นโดยเร็ว
ซึ่งมันกระทบต่อตอนตอนเลือกแน่ๆถูกไหมครับ
ครับเพราะตอนนี้แน่นอนนะอย่างที่คุณวราวิทย์พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นประเด็น ที่จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับผมก็ก็ไม่สามารถที่ไปฟันธงอาจจะเป็นเป็นจริงนะฮะทุกคนรวมหัวกันอะไร
ไม่คือมันไม่รู้ว่าเหตุใดเหตุหนึ่ง
ใช่ ก็มันก็อย่างที่ว่านะครับเพราะว่าณเวลานี้มันไม่มีใคร มีหลักฐานอะไรชัดเจนแน่นอนมายืนยันว่าเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องทั้งหมดที่กล่าวมาเพราะฉะนั้นเนี่ยณเวลานี้มันก็เลยเป็นประเด็นที่ท่านรองสุเชษฐ์เนี่ยถึงได้ พูดแล้วก็ทำให้ สังคมได้เห็นว่า
แต่แต่ก็ต้องแยกประเด็นกันแม้ว่ามันจะมีการเมืองภายในแต่บิ๊กโจ๊กเองถ้าต้องยอมรับกันก็คือท่านก็ ต้องไปสู้ในข้อเท็จจริงของเนื้อของคดีด้วย
อันนี้แน่นอน
ว่าไอ้เส้นทางการเงินมันมาแตะท่านได้อย่างไร
ครับ
แม้ว่ามันจะมีข้อสังเกตเรื่องการเมืองภายในตำรวจก็ตามแต่ไอ้ช่องเริ่มต้นที่มันทำให้เกิดคดีเนี่ยก็ต้องไปพิสูจน์กันตรงนั้นด้วยไม่ได้แปลว่าถ้ามีการเมืองปุ๊บไอ้เรื่องนี้จะเป็นเรื่องถูก
คือคือณเวลานี้ไปสรุปกันหมดก็คงจะสรุปไม่ได้จนฝ่าจะรอการดำเนินการทั้งสองส่วนอย่างที่ผมได้เรียนเรื่องคดีอาญาเมื่ออย่างที่คุณวราวิทย์พูดเนี่ยมันก็แน่นอนนะนะกระบวนการในเรื่องของการดำเนินการไต่สวนดำเนินการของ
ทุกอย่างถูกไหมฮะ
ปปชเนี่ยซึ่งซึ่งท่านรองสุเชษฐ์เนี่ยก็คงจะต้องนำเอกสารหลักฐานต่างๆไปแก้ข้อกล่าวหาไปพิสูจน์ ความบริสุทธิ์ของตัวเอง ในขณะเดียวกันในเรื่องทางคดีวินัยก็เช่นกัน ขณะนี้ท่านก็ได้ใช้สิทธิ์ของท่านสมมุติถ้าใช้สิทธิ์ไปแล้วถ้าฟังคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมวินิจฉัยมันก็สองทางถ้าเป็นคุณก็จบนะครับท่านก็กลับเข้ามาดำรงตำแหน่งนะครับคำสั่งให้ออกก็ต้องถูกยกเลิกแต่ถ้าวินิจฉัยไม่เป็นคุณก็แน่นอนท่านก็จะใช้สิทธิ์ในเรื่องฟ้องศาลต่อไปเอามองกันไปยาวๆสมมุติถ้าฟ้องซึ่งก็คงจะใช้ระยะเวลาพอสมควร ท่านก็คงจะต้องต้องต่อสู้จนจนพ้นกับ ข้อกล่าวหาในทางวินัยไปจนถึงที่สุดแต่ถ้าเป็นอย่างที่คุณว่าวิทย์ได้ได้คอมเมนต์นะครับมีทางเลือกอย่างอื่นก็อย่างเป็นอย่างที่ว่าคือท่านอาจจะเลือกเสี่ยงเอาทางหนึ่ง ในเรื่องของมีข่าวว่าจะลาออกเพื่อไปลงสมัครสวอันนี้ทั้งหลายทั้งปวงก็
ท่านก็บอกก็ดูอยู่ดูอยู่
ก็ก็อยู่ในดุลพินิจท่านที่จะต้องประเมินจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
สุดท้ายอธิบายสั้นๆนิดเดียวเมื่อวานนี้ท่านบิ๊กต่ายบอกว่าจะไม่มีการ ตั้งพลตำรวจเอกขึ้นมาแล้วในรอบจะไม่มีคล้ายๆแต่งตั้งยกย้ายกลางปีเนี่ยนะครับไปจนถึงการตั้งผบตรเลยเนี่ยก็แปลว่าระนาบผู้ช่วยพลตำรวจโทจะไม่มีขึ้นมาเติมเป็นรองผบตรเพื่อจะลุ้นผบตรในช่วงปลายปีนี้แน่นอนแล้วใช่ไหมครับ
ณขณะนี้นะครับก็เรียนยืนยันได้มันไม่มีอนุบัญญัติหรือกฎกตลมารองรับเราต้องรอใช้กฎกตลที่ประกาศใช้แล้วเนี่ยจะมีผลใช้บังคับวันที่ห้าตุลาคม ก็ถึงจะดำเนินการแต่งตั้งข้าราชการได้ทุกระดับครับ
อืมฉะนั้นคนที่ถูกคาดหมายตามหน้าสื่อว่า เป็นผู้ช่วยผบตรอาจจะขึ้นมาเป็นรองแล้วก็ติด บทยศพลตำรวจเอกเพื่อจะเป็นผบตรกันยายนนี้เลยเนี่ยในความเป็นจริงตามกฎแล้วมันก็ยากนะครับเอาละครับ
ทำไม่ได้ครับ
วันนี้ขอบคุณท่านรองเอกที่มาอธิบายข้อกฎหมายกันแล้วก็ตามกันต่อว่าความขัดแย้งครั้งนี้จะจบกันอย่างไรนะครับ